สวัสดีครับ แมลงปอของท่านสิงห์กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เสนอเป็นบทที่เจ็ด สัมผัสพิเศษ Part สอง ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้ปริยวิศว์มีแรงสู้งานกันต่อไปด้วยนะครับ เป็นเวลากว่าสองวันแล้วที่ท่านสิงห์นั้น ใช้ในการเดินทาง ผมไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าท่านสิงห์ รองหัวหน้าหลังและไอ้สน พวกเขาเดินทางไปยังเมืองเพิร์ธ ส่วนจะไปด้วยเหตุผลอะไรนั้น ผมก็ไม่อาจรู้เลย ตอนนี้รู้สึกว่าทั้งเมืองเรเว่นมันเงียบเหงาแปลกๆ ไม่รู้ว่าจะมีใครรู้สึกเหมือนกันไหมนะ แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เป็นอะไร นั่งเงียบๆอยู่คนเดียว ไม่พูดไม่จา จะไม่ให้นั่งเงียบคนเดียวได้ไง มึงเห็นมีใครอีกไหม นอกจากมึง ที่หันหน้าเข้าครัว กับกู <laughs> ดูเหมือนจะเครียด ดื่มน้ำผลไม้ก่อนไหม ก็ไม่ได้เครียด ไอ้ทิวมันยื่นแก้วน้ำอะไรบางอย่างที่มันเรียกว่าน้ำผลไม้ให้กับผม ผมเองก็เพิ่งเคยได้ยิน หยิบมาจากมือของมันมาแล้ว ก็ยกแก้วน้ำที่ว่านั่นขึ้นมาดมดู น้ำในแก้วสีแดงสด มีลักษณะขุ่นเหนียวแต่กลิ่นหอมน่ากินมาก ผมยิ้มมุมปากเล็กน้อย ก่อนจะยกขึ้นจิบเพื่อเป็นการชิม น้ำผลไม้ ผลไม้อะไรอะ <laughs> เมนูใหม่ของกู เป็นน้ำที่ทำมาจากผลไม้สดหลายชนิด คั้นเอาน้ำ กากของมัน ก็นำไปทำเป็นปุ๋ยต้นไม้ ผมหันไปมองมันด้วยดวงตาเป็นประกาย รู้สึกภูมิใจในตัวของเพื่อนเป็นบ้า ไม่ทันไร มันก็สามารถใช้สมองสองมือของมัน สร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่เกิดมาจากความชื่นชอบในการทำอาหารของมันได้เป็นผลสำเร็จ ผลไม้ที่ว่านี่คืออะไร ก็จะมีส้ม แอปเปิ้ล ลูกพีช และก็ มึงก็กินกินไปเถอะนา ของพวกนี้ กูลองกินมาหมดแล้ว กินแล้วไม่ตาย กูรับประกัน ทันใดนั้น ในขณะที่เรากำลังสนทนากันอยู่ เสียงของใครบางคนก็ดังแทรกขึ้นมา เสียงนั้นทำให้ผมประหลาดใจเป็นอย่างมาก ไม่น่าเชื่อว่า หัวหน้าพลึกจะยังอยู่ที่นี่ เขาไม่ได้ตามท่านสิงห์ไปที่เมืองเพิร์ธหรอกเหรอ เป็นไปได้ยังไง เป็นแค่น้ำผลไม้สดเท่านั้นเอง จะตายได้ยังไงกัน ยกเว้นว่านาย จะใส่ยาพิษลงไป ใครจะใส่ยาพิษลงไปกันเล่า ผมมัวแต่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนลืมสังเกตว่ามีอะไรแปลกไปในบทสนทนาระหว่างพวกเขา จนกระทั่งหัวหน้าพลึกยกฝ่ามือหนาขึ้นเขย่าศีรษะของไอ้ทิว หลังจากที่ไอ้เพื่อนผมมันทำท่าตะเบงเสียงดังใส่เขาไม่หนักไม่เบานัก ผมได้แต่กระพริบตามองปลิบๆในหัวมันขาวโพลนไปหมด นั่นก็หมายความว่า เอ่อ อ่ะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปจะดีกว่า คิดว่ามีแค่เราสองคนเท่านั้นซะอีก ที่ไม่ได้ไปเมืองเพิร์ธกับขบวนรถม้าของท่านสิงห์ ที่แท้ หัวหน้าพลึกก็ อืม เห็นว่าได้รับคำสั่งให้ดูแลความเรียบร้อยของที่นี่นะ เขาเล่าให้ฟังเหรอ อืม เขาเล่าให้ฟัง หัวหน้าพลึกอะนะ ไอ้ทิวมันหันมามองหน้าผมนิ่ง สังเกตว่าแทบไม่ได้กระพริบตาเลยสักครั้ง เพราะโดยปกติแล้วผมมักจะพูดน้อย และไม่เคยเซ้าซี้อะไรใคร น้ำผลไม้ที่ว่านั่น อร่อยเนอะ ถ้าชอบจะคั้นให้กินอีก ท่านสิงห์ไม่ค่อยชอบทานผลไม้สด มื้ออาหารไหนๆ ผลไม้ก็มักจะเหลือกลับมาทุกครั้ง จะทิ้งก็เสียดาย แถมแปรรูปมาเป็นแบบนี้ ท่านสิงห์อาจจะชอบมากขึ้นก็ได้ รอให้ท่านกลับมานี่แหละ จะลองทำให้ดื่มดู ไอ้ทิวมันพูดซะยาวเลย ผมก็เลยอดคิดตามไม่ได้เลยเหอะ จู่ๆถึงได้คิดถึงใบหน้าหล่อคมของเขาขึ้นมา ยังไม่เลิก คิดที่จะทำเรื่องแบบนั้นอยู่อีกเหรอ หมายถึงเรื่องเสี่ยดำใช่ไหม อืม ไอ้ทิว มึงเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของกู และเป็นเพื่อนที่เข้าใจกูมากที่สุด มึงคิดว่าไงอะ เข้าใจแล้วล่ะ แล้ว มึงต้องช่วยกูนะ นั่นไง ไม่เอาอะ เดี๋ยว ไอ้ทิว มึงจะหนีไปไหน มึงไม่ช่วย แล้วใครจะช่วยกู ผมรีบบล็อกคอมันไว้ ไม่ให้หนีไปไหน พ่อครัวอย่างมัน ออกแรงแค่นิดเดียว ก็หนีไปไหนไม่รอดแล้ว ไม่เอา เดี๋ยวท่านสิงห์รู้ ไม่มีใครรู้หรอกนะ มึงไม่พูด กูไม่พูด เท่านี้ก็สิ้นเรื่อง เท่านี้ท่านสิงห์ก็ไม่มีทางรู้แล้ว เฮ้ย แล้วหัวหน้าพลึกล่ะ ผ่านด่านเขาไปให้ได้ซะก่อนเถอะ กูถึงต้องให้มึงช่วยไง แผนการบางอย่างมันก็ไม่สามารถดำเนินการคนเดียวได้ ทั้งไอ้ทิวหรือแม้กระทั่งผมก็ตาม ผมรู้ว่าเพื่อนผมมันฝืนใจมากแค่ไหน สังเกตได้จากที่ไอ้ทิวมันยืนตัวเกร็งตอนที่บอกกับหัวหน้าพลึกว่าจะขอออกไปข้างนอก ไม่ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย กับการที่พ่อครัวคนหนึ่งจะขอออกไปข้างนอก ก็แค่จะไปซื้อวัตถุดิบมาปรุงอาหาร มันเป็นเรื่องปกติ แต่ที่ผิดปกติไปก็คือ เจ้านายของพวกมึงไม่อยู่ไง แล้วต้องไปซื้อวัตถุดิบมาเพื่อปรุงอาหารไปให้ใคร ไม่รู้ว่าข้อนี้ หัวหน้าพลึกได้สังเกตหรือเปล่า บอกแล้วว่าไม่เอาไม่เอา ยังจะลากกูมาอีก เอานะ อย่าบ่นเลยนะ ถิวเพื่อนรัก ไหนๆก็ได้ออกมาแล้ว ก็ถือซะว่าได้ออกมาเที่ยวก็แล้วกันนะ เที่ยวแบบนี้ไม่สนุกเลยอะมึง เอาน่ามึง กูรู้สึกว่าพี่ปลายฟ้าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้แหละ บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามึง จริงดิมึง อืม ถึงแม้ว่าความรู้สึกที่ว่านี้มันออกจะสับสนโอลหม่านไปหน่อย แต่ผมก็จดจำความรู้สึกนี้ได้ชัดเจน ความทรงจำในวัยเด็กของผมกับพี่ มันก็ยังคงชัดเจนเสมอ แล้วทันใดนั้นเองเหมือนสัมผัสพิเศษระหว่างผมกับพี่ปลายจะเริ่มทำงานตามขั้นตอนของมัน ผมหันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเดินขวักไขว่อยู่ในท้องตลาด คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นพี่ ไม่ผิดแน่ ถึงแม้ว่าตอนโตขึ้นเราจะไม่เคยได้เจอกันเลย แต่จมูกของผมมันก็เหมือนหมาตัวหนึ่งที่จำกลิ่นของเจ้าของมันได้ เธอเดินอยู่ไกลจากผมพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ไกลถึงขนาดจะไม่สามารถมองเห็นได้ พี่ปลาย พี่ปลายฟ้า ผมเดินปลีเข้าไปหาเธอ เบียดเสียดผู้คนมากมายไปตามท้องถนน สิ่งที่ผมคิดอยู่ในใจ มีแค่คำว่าเป็นพี่แน่ๆ เป็นพี่แน่ๆ คำเดียวซ้ำๆอยู่อย่างนั้น อ้าวเฮ้ย ไอ้ปอ เกิดอะไรขึ้นวะ นี่มึงจะไปไหน รอกูเดี๋ยว ไอ้ปอ ไอ้ทิวมันวิ่งตามผมมาจนขาแทบขวิด ผมไม่มีเวลาได้หันกลับไปมองมันหรอก ได้ยินแต่เสียงเรียกของมันดังอยู่เป็นระยะ และแล้วดูเหมือนเธอจะรู้ตัวว่ามีผมที่วิ่งตามไปหรือเปล่า เธอถึงได้ พี่ พี่ครับ พี่ปลาย ทำไม ทำไมถึงหนีล่ะ ทำไมต้องหนีด้วยล่ะ ผมวิ่งตามเธอไปอย่างไม่คิดชีวิต แต่ยิ่งเหมือนกับว่าเธอยิ่งไกลออกไปทุกที พี่ครับ พี่ พี่ครับ ผมตะโกนเรียกพี่ไปจนตลอดเส้นทาง ไอ้ทิวอยู่ที่ไหนผมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆผมใกล้จะถึงตัวพี่แล้ว ผมเอื้อมมือออกไป หมายจะคว้าที่แขนของเธอ ในทันที พี่ปลายครับ ไอ้ปอ ไอ้ปอ กูบอกมึงแล้วไง ว่าไม่ให้ออกมาเพ่นพ่าน แต่แล้วภาพฝันของผมก็พลันดับวูบด้วยน้ำมือของผู้ชายคนนี้ เมื่อจู่ๆท่านสิงห์ก็โผล่พรวดพลาดออกมาจากไหนก็ไม่รู้ เขาเข้ามากระชากร่างของผมให้หันกลับไป แล้วก็แบกร่างของผมขึ้นบนบ่าของเขาซะงั้น ผมมาตามหาพี่สาว คุณมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย เงียบ ไม่งั้น จูบกลางถนน ฮะ ก็ขู่ได้แต่อย่างเนี้ย ผมแน่นิ่ง เหมือนถูกแช่แข็ง ผมยอมให้เขา แบกไปขึ้นรถม้าอย่างว่าง่าย ถึงแม้ว่าใบหน้าจะง้ำงอเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่กล้าหายใจแรง ได้แต่หันหน้ามองข้างทางอย่างทำใจ เพราะรู้เลยว่าคืนนี้จะต้องโดนลงโทษยังไง ภายในรถม้าที่ครุกรุ่นไปด้วยกลิ่นของไปจากนอก กับสัมผัสพิเศษที่ยังคงติดค้างในใจ ปรากฏรอยยิ้มมุมปากของผู้ชายที่ร้ายกาจที่สุดในสามโลก ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมเขาต้องกีดกันไม่ให้ผมตามหาพี่สาวของผมด้วย เพราะเรื่องความตาย ผมไม่เคยกลัวเลยสักนิด ค่ำคืนที่บรรยากาศข้างนอกนั้นช่างเหน็บหนาว ด้วยหยาดฝนที่โปรยปลายลงมาปลอยๆ แต่บรรยากาศภายในห้องนั้นช่างร้อนระอุ ในความมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ที่หาญกล้า เล็ดลอดผ่านช่องแคบของเมฆาในยามราตรี สาดส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่าง กระทบเรือนร่างเปล่าเปลือยของชายสองคนที่กำลังกอดก่ายกัน ร่ำลีรารักอันเร่าร้อน ท่ามกลางเสียงฝนผ่าแผ่วจูบแผ่นกระเบื้องบนหลังคา ปรากฏเสียงครวญครางราวกับเจ็บปวดร้าว แต่ก็สุขล้นอยู่ในคาเดียว บทลงโทษของค่ำคืนนี้ ช่างหวานล้ำ รุนแรง ต่อเนื่อง ยาวนาน จนใจของผมนั้นจวนเจียนจะขาดสะบั้น เสียงหยาบโลน ในยามที่ลีลารักของเรา นั้นเร้าใจเหลือเกิน ลงโทษผมอีก ลงโทษผมอีกนิดสิครับ ผมอยากจะพูดออกไปเหลือเกิน ผมพูดอะไรไม่ได้เลย นอกจากเปล่งเสียงร้องคางแห่งความสุขสมออกไป ปลาย คุณไปไหนมา ผมตามหาคุณแทบแย่ ปลายออกไปเดินตลาดมาค่ะ ไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> หัวเราะชอบใจแบบนี้ คงไม่ใช่แค่เดินตลาดอย่างเดียวแล้วละมั้งปลาย ก็ตลาดที่เมืองเรฟเว่นน่าดูน่าชมมากกว่าที่เมืองเพิร์ธอีกนะสิคะ <laughs> ผมรู้แล้วว่าแมลงปอน้องชายของคุณซุกซนเหมือนใคร ก็เพราะว่าเราถอดแบบกันออกมา เปียบเลยนะสิคะ <laughs> คุณแอบไปหาน้องชายของคุณมาใช่ไหม ผมไม่น่าตามใจคุณเลย แล้วหลวมตัวมากับท่านสิงห์เลย ให้ตายสินะปลายฟ้า <laughs> ไม่ทันแล้วล่ะค่ะโทมัส ก็ปลายสัมผัสได้ว่า เขาอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะสิคะ ปลายเห็นแล้ว เขาโตขึ้นมากเลย ได้พบกันสักทีนะ แมลงปอของพี่จบบทที่เจ็ดของแมลงปอของท่านสิงห์ลงไปแล้วนะครับ หวังว่า บทที่เจ็ดนี้จะทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อในบทที่แปดตอนหน้านะครับ ว่า แมลงปอกับปลายฟ้าจะพบกัน หรือไม่ และจะพบกันได้ยังไง จะพบกันเมื่อไหร่นะ แมลงปอของท่านสิงห์นี้ มีทั้งหมดแค่สิบสองตอนเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะได้พบกันในบทที่เท่าไหร่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ